พันตรีพงษ์พัฒน์หนูกรัดประธานครูสมาธิรุ่นที่ 41 สถาบันพลังจิตตานุภาพจังหวัดเพชรบูรณ์กล่าวว่าขณะนี้สถาบันพลังจิตตานุภาพจังหวัดเพชรบูรณ์ได้เปิดทำการสอนหลักสูตรครูสมาธิให้กับผู้สนใจเป็นรุ่นที่ 41 โดยมีตนเป็นประธานรุ่นและมีนายประสานจันยรักษ์นายกเทศมนตรีตำบลท่าข้ามอำเภอชนแดนเป็นประธานที่ปรึกษาซึ่งมีผู้สนใจสมัครเรียนจากหลากหลายสาขาวิชาชีพโดยเรียนทุกวันเสาร์และอาทิตย์และพบว่าผู้ที่เรียนหลักสูตรครูสมาธิมีความสุขมากขึ้นอาทินอนหลับง่ายมีความเครียดน้อยลงควบคุมอารมณ์ได้ดีขึ้นทำงานมีประสิทธิภาพมากขึ้นมีการปฏิบัติสมาธิที่เหมาะสมกับชีวิตคนทั่วไปทุกเพศทุกวัยใช้ชีวิตประจำวันได้ตามปกติทำงานได้อยู่กับครอบครัวได้เข้าสังคมได้และมีคุณภาพชีวิตที่ดียิ่งขึ้นนอกจากนี้พันตรีพงษ์พัฒน์กล่าวต่อว่าขณะนี้สถาบันพลังจิตตานุภาพจังหวัดเพชรบูรณ์ได้เปิดรับสมัครประชาชนที่สนใจเข้าเรียนหลักสูตรครูสมาธิรุ่นที่ 42 โดยผู้สนใจเรียนครูสมาธิตามหลักสูตรของพระธรรมมงคลญาณหรือหลวงพ่อวิริยังสริธโรผู้ก่อตั้งสถาบันพลังจิตตานุภาพสามารถสอบถามไปยังสถาบันพลังจิตตานุภาพจังหวัดเพชรบูรณ์วัดเพชรวรารามพระอารามหลวงอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไประยะเวลาการเรียนการสอนครูสมาธิ1รุ่นจะทำการเรียนการสอนในวันเสาร์และอาทิตย์ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 30 นาทีเป็นระยะเวลา 6 เดือนติดต่อกันโดยจะทำการปฐมนิเทศในวันอาทิตย์ที่ 11 กุมภาพันธ์ 2561 และเปิดเรียนในวันเสาร์ที่ 17 กุมภาพันธ์ 2561 ส่วนการเรียนการสอนครูสมาธิจะมีการเรียนการสอนหลักสูตรเดียวกันและประถมนิเทศโดยพระธรรมมงคลญาณหรือหลวงพ่อวิริยังสิริธโรได้กลั่นหลักสูตรจากการถ่ายทอดของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตพระอาจารย์ใหญ่สายวิปัสสนากรรมฐานและจากการปฏิบัติสมาธิกรรมฐานของท่านตลอดชีวิตกลายเป็นหลักสูตรครูสมาธิที่ใช้ระยะเวลาการเรียนสั้นรัดกุมและสามารถเรียนรู้ได้ทุกคนทุกเพศทุกวัยการเรียนการสอนมีสถานที่สะดวกสบายมีการฝึกปฏิบัติทั้งความรู้ทฤษฎีและการปฏิบัติเดินจงกรมและนั่งสมาธิร่วมด้วยทุกครั้งที่เรียนนอกจากนี้ยังมีรุ่นพี่ที่จบไปแล้วคอยให้บริการแก่รุ่นน้องทั้งด้านการจัดเตรียมสถานที่เรียนการทำอาหารเพื่อให้ทุกคนได้รับประทานอาหารเที่ยงฟรีการถ่ายภาพเพื่ออัปเดตกิจกรรมการเรียนการสอนให้ทุกคนได้มีบันทึกไว้ตลอดเวลาของการเข้าเรียนและยังได้รับใบประกาศเกียรติคุณเมื่อจบหลักสูตรแล้วอีกด้วยที่สำคัญผู้เรียนจะได้นำความรู้ที่ได้จากการเรียนไปใช้ได้ในชีวิตจริงทั้งด้านการทำงานและในชีวิตครอบครัวการเรียนครูสมาธิจะได้รับประโยชน์มากถึง12ข้อได้แก่มีความรอบคอบในการทำงานและใช้ชีวิตประจำวันทำให้คลายความกังวลสามารถกำจัดโรคภัยสมองมีปัญญาระงับความร้ายกาจบรรเทาความเครียดเป็นผู้มีจิตใจอ่อนโยนกลับใจได้ได้รับความสุขพิเศษจากการทำสมาธิเมื่อสิ้นลมพบทางดีเจริญวาสนาบารมีและได้บุญกุศลมากทั้งนี้ผู้ที่สนใจเข้าเรียนรุ่นที่ 42 สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่สถาบันพลังจิตตานุภาพวัดเพชรวรารามอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์หรือโทรศัพท์ 0819140324 0836255129 และ 0882056459 ได้ทุกวัน